กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมนะฮะหยอดนะครับ วันนี้เราก็มีการรีวิวเดล มังกรนะทุกคนเป็นมังกรจากคลิป EP ที่แล้วที่ผมไปทำจากกิจกรรมมาได้นะทุกคน กิจกรรมตรงไหนวะ <laughs> ไอกิจกรรมตรงนี้นะนี่นะกิจกรรมตรงนี้นะ มันจะสุ่มไอ้กล่องนี้ไปเรื่อยๆนะให้เรานำทางไปถึงไข่ที่เราเลือกไว้เนี่ย ผมได้ทำจากกิจกรรมนี้ผมก็เลยได้เป็นไข่ฟองนี้นะครับทุกคน ฟองนี้นะ <laughs> มังกรน้องหมาตัวน่ารักเนี่ยมีโซ่ผูกคอด้วย ผมก็เลยจะวางนะทุกคน เฮ้ย ธาตุนี้ผมมีหรือยังวะ ไอ้ <laughs> ธาตุนี้ผมมีหรือยังปะโถ โอเคนะไข่ฟองนี้นะครับทุกคนฟองนี้นะน้องหมาสุดน่ารักมังกรน้องหมา <laughs> ฟันเยิ้มเลยนะทุกคนแค่จัดปลาวาง เนี่ยธาตุเหล็ก ชูวับ โหมีตั้ง4ท่านะทุกคน ยังสวยนะยังสวยผมจะทำการอัปเกรดมันดีกว่านะทุกคน จัดไปครับ ตัวนี้คือ มันเป็นมังกรสุนัขบ้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย แข็งแกร่งเหมือนกันกั้งเป็นมัดๆเลยนะทุกคน ตาแดงด้วยมีโซ่ผูกคอด้วยนะน่าจะเก่งนะตัวนี้ผมว่า น่าจะเป็นอีกตัวลูกรักผมเลยนะมั้งดูทรงแล้วอ่ะ ผมจะอัพถึงเลเวล15นะ โอเคเลเวล15ละอย่างเก่งนะ ผมขอดูบ้านผมอัพเกรดได้หรือยังเลเวลตัวหนึ่งนะ โหยยังเก่งนะทุกคน พอดูโอ้บ้านชีวิต 16,000 เย็ดแค่อย่างแรงครับทุกคน 16,000 มึง <laughs> พูดเพี้ยนเลยนะผมอ่ะ 16,000 เลือดเย็ดแค่จัดไปทุกคนไปสู้คนอื่นดีกว่า ไป ก็หนึ่งสู้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะเอาตัวนี้ออกก่อน โอเค ต้องรีวิวตัวนี้นะรีวิว เฮ้ยเปลี่ยนตัวผิดตัวชวบ ไหนลองตีเป็นธาตุแรกดิ 6,000 ถือว่าธาตุไม่ชนะนะมันก็เลยแบบดูแบบ 6,000 นะเดี๋ยวลอง โอ้ยนี่ลองดูถ้าเหล็กชนะทางธาตุน้ำแข็งลองกดนะ ชุบปุ๊บ หมื่นถือว่าเก่งอยู่นะ ถือว่าเก่งอยู่ แต่แค่หมื่นเดียวผมว่า <laughs> มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ผมชอบอ่ะสวยดี 13,000 แรงแรง 13,000 เลือดตี 13,000 ผมว่าผมชอบนะเลือดเยอะด้วย หีบแล้วเนี่ยสุ่มอะไรให้เราเนี่ย ลูกแก้วแน่นอนเลย10 อันลูกแก้วอะไรวะนกเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยกิจกรรมมาใหม่เหรอ3 วันเหรอ ไป ถ้าสายฟ้าเฮ้ย อ๋อมันต้องเป็นตัวนี้อ๋อผมไม่มีอ่ะ2ตัว เฮ้ย ถ้าผมไม่มีทำไงวะเนี่ย เฮ้ยผมไม่มีอ่ะตัวเนี้ยโหมันต้องมีตัวนี้ถึงจะสู้ได้นะ ผมไม่มีอ่ะ <laughs> ผมไม่มีอ่ะคือสู้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองตรงนี้ดิ สู้ได้ไหมโอ้ผมสู้ไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคกิจกรรมนี้เราทำไม่ได้นะ กิจกรรมหน้านี่ดีกว่า อันนี้ดีกว่าอุ้ยสู้กับมังกรตัวนี้ดีกว่า ไป โอ้ยต้องใช้มังกรน้ำแข็งเนี่ยจัดไป มังกรน้ำแข็งเนี่ยคือเป็นตัวที่เขาตั้งไว้นะว่าเราต้องใช้นะ เชฟแต่ผมไม่ใช้นะผมจะใช้ตัวนี้ ถ้าความมืดดูดิ ชนะทางชุบ10,000ถือว่าแรงนะ ถ้าเขาร่างกายถูก ไอตัวนี้มันถูกอัปเกรดมันน่าจะเก่งแน่เลยดูทรงแล้ว ต้องเก่งสิ เสียงมันดังไปครับผมขอลดเสียงแป๊บนึงไม่รู้ว่าเสียงมันดังไปป่ะนะ มาผมจะเอาตัวนี้ตีเดียวๆตีเปล่าๆนะให้มันแบบโล่มันอัพ ไม่รู้ว่าโลกแรกที่เราต้องเจอเป็นโลก B หรือว่าโลก C นะ เป็นโลกอะไร C ลบโอเค อัปเกรดละอัปเกรดละ เฮ้ยมังกรผสมพันธุ์เราได้ละเฮ้ย ได้ขายแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้แหละ ได้ขายอะไรไม่รู้ไปสู้ต่อดีกว่า ป่าสู้คนอื่นดีกว่า เจอกับเลเวล21เลย เฮ้ยผมลืม save ตัวครับทุกคน ผมลืม save ตัวโอเคผมขอตัดไปถึงตอนที่ผมสู้ตอนนี้เสร็จแล้วนะผมขอตัดที่นะครับทุกคนไป โอเคผมลืม save ตัวนะทุกคน <laughs> ลืมซะได้จัดไปโอ้ยเจอกับสุนัขบ้าเราหน่อยไหม <laughs> เจอกับสุนัขบ้าผมหน่อยไหมหนู เก่งเลยนะตัวนี้ มาทีแรกก็เจอเฮ้ย ผมจำได้ผมเซตตัวแล้วนะทุกคน ออกได้ไหมเนี่ย โหแล้วเนี่ย เนี่ยผมจำได้ผมก็เซตตัวแล้วนะโอเค กดเข้าอีกรอบดิ อะไรอ่ะผมจำได้ผมเซตตัวแล้วโอเค มาเจอกับ 17,000 เจอกับ 11,000 โหเลือดเราโคตรเยอะนะทุกคน ตีท่าอะไรดีท่านักสู้หรือท่าความมืดดีท่าเหล็กดีถ้าตีท่าเหล็กดีกว่านะ ชบ 12,000เย็ดเคอย่างแรง อย่างนี้สิวะลูกพ่อ <laughs> ท่านักสู้ชนะทางด้วยเนาะ ชบคว้า 12,000เย็ดเค นี่สี่ตัวที่ผมตามหา รูปลักษณ์โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย ความเปลี่ยนตัวดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมันจะตายแล้วก่อนนะ นี่สี่ตัวที่ผมตามหานะต้องอย่างนี้ ตัวที่ผมตามหามันต้องอย่างนี้สิ ตีแรงอย่างนี้ดีอย่างแรงนะตี ตีแรงด้วยรูปทรงรูปตัวมังกรรูปลักษณ์ภายนอกสวยด้วย <laughs> ถือว่าไอ้ตัวนี้เป็นลูกโปรดลูกโปรดคนสักตัวเลยนะ โอ้เพชรละหมดแล้วยังไม่อยากให้หมดเลยอะ สู้คนอื่นดีกว่าป่ะ ไปสู้คนอื่นดีกว่าเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาตัวนี้ออก มาเติมตัว <laughs> หมาป่าเราไป <laughs> อย่างแรงนะทุกคน รูปทรงสวยด้วยตีแรงด้วยไปเปลี่ยนตัว เฮ้ยตัวนี้ไม่ชนะทางนะ ทางนักสู้อ่ะมา เจอกับเฮ้ยผมว่าผมเอาท่านี้ก่อนดีกว่าท่าชนะทางตีก่อนดีกว่า สองตัวหลังผมค่อยให้มันตีนะ เคหายไปแล้วตัวหนึ่งนะ ชวบ ท่าต่อไปตัวต่อไปคือท่าอันนี้เหมือนกันเหรอ มาตีด้วยท่าเหล็ก ชบ 6,500 ถือว่าแรงอยู่นะ 7,000 โอ้โหตัวเขาแรงกว่าเราอีกนะ ขอเปลี่ยนตัวแล้วกันเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน เซตตัวหมาป่าไว้นะพยายามไม่ต้องให้มันตายนะเดี๋ยวมันจะรีเลือดนะทุกคน ตีไปท่าแสงดิ นี่สิคือตัวที่ผมตามหามานานนะครับทุกคน โอ้ยเกือบตาย เปลี่ยนตัวปิดตัว ตีด้วยท่าพืชก่อน โอ้ย โอเคตีด้วยธาตุดินก่อนดิ 7,000 โอเคเลย 2,500 ตัวเราน่าจะตายนะไอ้ตัวนี้ <laughs> ขอโทษทีลูกรัก เราต้องอัปเกรดทำให้ลูกหมาป่าเรามันแข็งแกร่งนะทุกคนด้วยการฆ่า เรียบร้อย ไปดูทรงน่าจะอัปเกรดแน่นอนดูทรงแล้ว นั่นเนี่ยว่าแล้วนะ มันต้องทำการอัปเกรดแน่นอน ใช้เพชรไปเลย จัดไปครับทุกคน <laughs> ใช้เพชรให้หมดมีเพชรด้วยแล้วก็ทุ่มให้หมด สองดาบนี่ก็เก่งกันนะตัวถือสองดาบโอ้โหเกือบตาย เราไม่มีตัวชนะทางด้วยนะเนี่ยประเด็นอะ ตีด้วยธาตุลมนี่ เลือด 20,000 โอ้โห เลือดเยอะมากตัวเนี้ยโอ้โห แสบๆนั่นเลย ตีด้วยธาตุความมืดดิ ปัก หนูแสบๆนั่นเลยนะ ต้องเสียสละตัวนี้แหละ บ้า ตก 7,000 โอเคกว่าจะเก็บเขาได้ตัวหนึ่งนะเกือบเก็บแล้ว3ตัวนะ โอเคผมยังมีท่าน้ำอยู่นะท่าน้ำนาทีเดียวหายนะหรือว่าไม่หายวะเนี่ย ผมไม่หายครับ งานหยาบแล้วครับ <laughs> งานหยาบแล้วครับทุกคน งานหยาบละ ชอบ ตัวต่อไปเป็นธาตุแสงธาตุไฟแล้วก็ ธาตุเหล็ก โอ้ยตีเราไม่ตาย ทีเดียวขอให้ตายเหอะ โอ้โหไม่ตายจริงๆนะ เราหายเลย <laughs> เราหายแทนเลย แต่ผมพูดจริงๆนะผมชอบนะตัวหมาป่าเนี่ย รูปลักษณ์สวยด้วยแบบ แล้วก็แบบตีแรงด้วยผมชอบนะ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบนะทุกคน <laughs> ใครไม่ชอบผมต้องขออภัยด้วยนะแต่ผมชอบ ผมบอกตรงว่าผมชอบนะ <laughs> รูปร่างสวยด้วยนะ โอเค วันนี้เราก็มารีวิวตัวนี้นะ มังกรตัวนี้ หมาป่าของเรา เต็ม10ผมให้ส่วนตัวผมนะผมชอบนะตัวนี้ผมก็จะให้คะแนนเยอะอย่างนะ <laughs> ส่วนตัวผมชอบนะครับทุกคน ผมจะให้ 8.5 หรือว่า 9 เลยนะครับ 8.5 ถึง 9 เลยนะทุกคนเพราะผมชอบนะตัวนี้ โดยรูปลักษณ์ภายนอกแล้วคือแบบเขาเป็นที่แบบหมาป่าด้วยผมชอบนะ <laughs> มังกรที่แบบสวยแบบนี้ผมชอบนะทุกคนผมบอกเลยว่าผมชอบ <laughs> ผมพูดหลายรอบแล้วผมบอกผมชอบนะทุกคน โอเคหากตัวนี้ใครก็ชอบหรือว่าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าครับทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนที่เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ